ฝันเห็นวัว ฝันเห็นวัวทำนายว่า หากในฝันเราฝันเห็นวัวแต่เราไม่ทำอะไรกับมันทำนายว่าช่วงนี้มีใครที่มีชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็จะมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตและจะนำพาชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ ช่วงนี้ขอให้คุณระวังเกี่ยวกับการพูดโดยที่ไม่ยั้งคิดเพราะอาจจะเกิดปากเสียงหรือมีปัญหากันได้ หากใครที่กำลังตัดสินใจจะทำอะไรใหม่ๆทำงานใหม่ๆหรือลงทุนธุรกิจใหม่ช่วงนี้สามารถทำได้ในทันทีและคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจเอาไว้อย่างแน่นอน ส่วนคนที่ทำงานประจำหรือรับข้าราชการอยู่ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งและคนว่างงานจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ค่ะ การเงิน การเงินในช่วงนี้คุณมีรายจ่ายค่อนข้างมาก ขอให้คุณอย่าฟุ่มเฟือยโปรดระมัดระวังการซื้อของสุรุ่ยสุร่ายเพราะอาจจะทำให้เงินของคุณขาดมือชักหน้าไม่ถึงหลังได้ขอให้คุณอดทนอีกสักระยะหนึ่งจะมีโชคลาภเข้ามา แต่ถ้าหากคุณได้โชคลาภก้อนนั้นมาแล้วขอให้คุณหมั่นทำบุญทำทานทำกุศลเสริมดวงของคุณค่ะ สำหรับความรักคนโสดหลังจากที่ต้องไปไหนมาไหนคนเดียวทำอะไรลำพังมาสักระยะหนึ่งช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจและพัฒนาความสัมพันธ์แล้วนะคะ เลขนำโชค 2 3 4 5 8 หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ